Thirty-nine ด้วยใช่ไหม นะคะก็ขอต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะกับแบรนด์นะคะส่งความสุขปีใหม่นะคะที่แบรนด์ของเรานำกิจกรรมดีๆนะคะมามอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแฟนคลับชาวแบรนด์สุดพิเศษเลยนะจ๊ะวันนี้นะเราจะพาทุกท่านไปเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขกันนะคะใครที่อยากมอบสิ่งที่ดีๆที่พิเศษจริงๆนะคะให้กับคนพิเศษของคุณให้แบรนด์แทนความรู้สึกดีๆด้วยอ่ะล่ะตอนนี้ อุ๊ยแอบหันไปเห็นใจเต้นตึกตัก ตึกตักตึกตัก ไหนใครอยากเห็นนิชคุณแล้วบ้างเอ่ย ใครอยากเห็น Room Thirty-nine บ้างเอ่ย งั้นเราไปเจอเลยเนาะโอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยค่ะ โอ้โห เสียงดังเกรียวกราวแบบนี้นี่เลยอุ่นใจมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยแล้ว มีป้ายไฟมาด้วยนะ ข้างหลังนี่มีป้ายไฟมาด้วยขอเสียงกรี๊ดหน่อย เอ้ยน่ารักมากๆเลยข้างบนขอเสียงให้กับพรีเซนเตอร์ของเราหน่อยค่ะ เออน่ารักเนาะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ตอนนี้นะคะพื้นที่มีน้อยนิดนึงนะคะแต่ว่าพิธีกรเนี่ยอิ่มใจมากๆเลย <laughs> พื้นที่น้อยแบบนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับคุณนิชคุณนะครับสวัสดีครับ ข้างบนด้วยสวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าได้ค่ะว่าไปถึงสีลมมาเลย
ใช่ครับผมคนเยอะมากก็ไปแบ่งปันความสุขกันทั่วถึง
ใช่แล้วเราเป็นขบวนความสุขของแบรนด์นะคะส่งมอบความสุขให้กับคนพิเศษของเราทุกคนเลย
แน่นอนครับ
อ่าแล้วก็พี่ๆทั้งสามท่านเลยจาก Room Thirty-nine ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่เมื่อเช้า
เมื่อเช้าสนุกมากครับผมเราก็นั่งรถคันนี้มานะครับ นั่งรถจาก แบรนด์นะครับผมนั่งรถมาจากตรงสวนลุมนะครับวิ่งมาเรื่อยๆจนถึงหน้าตึกยูไนเต็ด
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
มีใครไปเมื่อเช้าบ้างคะมีไหมเอ่ย
มีใครได้ของขวัญสุดพิเศษจากพวกเราแล้วบ้างครับ
มีไหมคะ
เยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะมอบอีก
เยอะแล้ว นี่วันนี้เรามีแจกอีกด้วยนะคะเห็นหูตอนแจกนี่พี่ทุ่มเทมากๆเลยนะเหงื่อแตกเลยเห็นน้องคนนี้เหงื่อซิกเลย
จริงๆอยากจะอยากจะแจกไปถึงข้างหลังแต่ คนเยอะครับผมก็แจกไม่ทั่วถึง
ใช่ วันนี้แหละตอนนี้ตอนนี้นะรอบนี้เป็นรอบพิเศษแล้วก็สุดท้ายของเราแล้วนะคะในกิจกรรมวันนี้นะคะ
ติดเนาะ ครับผม
รับรองเลยว่าได้ถึ มือทุกคนแน่นอนใช่ไหม
ดีครับผมดีครับ
น่ารักมากๆเลยขอสัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันพี่อยากจะรู้ว่าอย่างถ้าน้องคุณเนี่ยอยากจะมอบแบรนด์นะคะแทนสิ่งแทนความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนที่พิเศษสักคนหนึ่งคนพิเศษคนนั้นเป็นใครคะ
ผม เอ่อน่าจะเป็นครอบครัวคุณมากกว่านะครับผมเพราะว่าเนาะก็
อ่า
ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมก็อยากจะมอบความสุขที่สุดของความสุขให้กับ
ค่ะ
ครอบครัวของผม
แอบเห็นสาวสวยคนนั้น ใส่แว่นอยู่ทางด้านนี้ด้านหน้าเลยแอบยิ้มหวานเลียใครอะคนนั้น
ม มี คุณแม่ครับผม
คุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณอาน้องพี่ชายก็มา
มากันหมดเลยใช่ไหมน่ารักนะน่ารักทั้งครอบครัวเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความประทับใจของน้องคุณอ่ะมาถึง
ครับผม
Room Thirty-Nine กันบ้างพี่ๆแต่ละคนอ่ะพี่ทอมก่อนเลยหล่อสุดในวงมั่นใจ
ครับผม ครับก็ สำหรับพวกเรา Room Thirty-Nine นะครับคนที่พิเศษสุดสำหรับพวกเรานะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับผมเหมือนกันแล้วก็ครอบครัวผู้ใหญ่นะครับทุกคน
ค่ะ